สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ วันนี้นะคะ กับไอเดียที่ว่าแค่เราทุ่มเทแบบจดจ่อจริงๆ 1 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย ก็พลิกชีวิตเราได้เลย ไม่ใช่ว่าต้องโหมงานหนักทั้งวันนะคะ แต่เป็นการเลือกใช้ 60 นาทีนั้น แบบมีสติแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน เนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้หลักๆ ก็มาจากวิดีโอ YouTube ชื่อ One Hour of Focus a Day Will Transform You Audiobook นะคะ ของช่อง Audiobook Zone ซึ่งให้มุมมองที่แบบทรงพลังมากว่าชั่วโมงเดียวเนี่ยจะเปลี่ยนเราไปได้ยังไง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันค่ะ สกัดเอาแก่นสำคัญจากแหล่งข้อมูลนี้เลย เพื่อให้เข้าใจว่าพลังของ1ชั่วโมงเปลี่ยนชีวิตเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ให้เกิดผลจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องจัดการเวลานะคะ แต่มันอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดวิธีลงมือทำของเราไปเลยก็ได้
ครับ ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับว่าหัวใจสำคัญจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำงาน1ชั่วโมงนะ แต่มันคือการฝึกฝนที่เข้มข้นมากๆในช่วงเวลานั้น ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธิ หรือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากๆ หรือแม้แต่การสร้างผลงานอะไรสักอย่าง มันคือการใช้เวลาให้มีคุณภาพสูงสุดจริง ๆ ครับ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจากข้างในสู่ข้างนอกเลย
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ซึ่งในแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลย นั่นคือการมอบ1ชั่วโมงให้กับสิ่งที่คุณคอยหลีกเลี่ยงค่ะ อันนี้ดิฉันว่าหลายคนน่าจะพยักหน้าตามเลยนะ ไอ้ความรู้สึกที่รู้ว่าต้องทำแต่ก็ผัดไปเรื่อยๆ เนี่ย
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่าไอ้ต้นตอของการหลีกเลี่ยงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวงานเองนะครับ แต่มันคือความกลัวที่อยู่ข้างหลังมากกว่า กลัวทำไม่ดี กลัวล้มเหลว กลัวลำบากอะไรอย่างเงี้ย การที่เรากล้าลงมือทำแม้จะแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ย มันเหมือนเราไปทลายกำแพงความกลัวนั้นลงทำให้เห็นว่า เออ จริง ๆ เราก็จัดการมันได้นี่นา
ต่างหากที่สร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมา เหมือนกับว่าแรงจูงใจมันเป็นผลลัพธ์ไม่ใช่สาเหตุหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ การลงมือทำแม้จะยังไม่รู้สึกพร้อมเนี่ย มันการส่งสัญญาณบอกสมอง บอกจิตใจเราว่า เราควบคุมสถานการณ์ได้นะ และการปกป้องชั่วโมงนี้อย่างจริงจังเลย ตัดสิ่งรบกวนออกให้หมดทำงานอย่างเดียว หรือ single tasking เนี่ย โดยเฉพาะช่วง 10 นาทีแรกที่มันจะยากที่สุด คือมันเป็นการฝึกวินัยแล้วก็การบังคับตัวเองที่สำคัญมากๆเลยครับ พอเราผ่านจุดนั้นไปได้นะ โมเมนตัมมันจะเริ่มทำงานเอง
อือหือ ซึ่งการฝึกบังคับตัวเองให้จดจ่อเนี่ย มันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน คือการใช้1ชั่วโมงพิสูจน์ว่าเราอยู่กับปัจจุบันได้เต็มที่ แหล่งข้อมูลบอกว่า คนส่วนใหญ่ใจลอยตลอดเวลาทำให้พลาดพลังของปัจจุบัน การฝึก1ชั่วโมงนี้มันเหมือนการเทรนกล้ามเนื้อสมาธิเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจก่อนว่า การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันไม่ใช่การไม่วอกแวกเลยนะครับ เพราะนั่นมันเป็นธรรมชาติของจิตใจเราอยู่แล้ว แต่คือการรู้ตัวให้ทันที่เราวอกแวกไป แล้วก็ดึงกลับมาอย่างนุ่มนวลไม่ต้องไปตำหนิตัวเอง การรู้ตัวแล้วดึงกลับมาซ้ำๆๆๆนี่แหละครับ คือการฝึกที่แท้จริง มันช่วยลดความเครียดได้นะ เพิ่มคุณภาพงาน แล้วก็ทำให้เราตระหนักรู้ถึงรูปแบบการเสียสมาธิของตัวเองด้วย
อ๋อ การฝึกดึงสติตัวเองกลับมาบ่อยๆ นี่เอง ก็คงจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งทางใจ หรือที่เรียกว่าความทรหดหรือ resilience สินะคะ คือความสามารถในการฟื้นตัวแล้วก็ไปต่อได้ แม้จะเจอเรื่องยากๆ หรือความรู้สึกแบบอยากยอมแพ้
ใช่เลยครับ การผลักดันตัวเองให้ผ่านความเบื่อ หรือความรู้สึกไม่อยากทำในช่วงเวลาที่เราต้องโฟกัส นั่นแหละครับ เป็นการสร้าง resilience โดยตรงเลย เราได้เรียนรู้ว่าไอ้ความรู้สึกไม่สบายตัวเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดนะ มันฝึกให้เราอดทน แล้วก็มุ่งมั่นกับเป้าหมายได้ดีขึ้นเยอะเลยครับในระยะยาว
พอเราเริ่มฝึกการลงมือทำแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้บ้างแล้ว ขั้นต่อไปคือการสร้างแรงส่งให้มันต่อเนื่องใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลพูดถึงการใช้1ชั่วโมงเพื่อทำให้เสร็จในสิ่งที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้น่าจะโดนใจหลายคนเลยค่ะ ไอ้เรื่องงานค้างเนี่ยมันกินพลังใจเราแบบเงียบๆเลยนะคะ
จริงครับ แล้วสาเหตุที่คนเราผัดวันเนี่ย ก็มีเยอะแยะเลยนะ ทั้งมองว่างานมันใหญ่เกินไป กลัวทำไม่สมบูรณ์แบบ หรือบางทีแค่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน แหล่งข้อมูลเขาเน้นเลยว่า การทำให้เสร็จหรือ finishing เนี่ย มันให้ความรู้สึกปลดปล่อย แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองที่มันต่างจากการแค่เริ่มต้นหรือ starting มาก ๆ เลย การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนไปเลยว่า เสร็จในชั่วโมงนี้ หน้าตามันเป็นยังไง อันนี้คือกุญแจสำคัญเลยครับ แล้วกรอบเวลา 60 นาทีเนี่ย มันจะบีบให้เราต้องตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป โฟกัสที่ผลลัพธ์อย่างเดียว
การที่เราเอาชนะงานค้างได้มันเหมือนการพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า เออ เราเป็นคนรักษาคำพูดกับตัวเองนะ มันสร้างความเคารพในตัวเองหรือ self respect ขึ้นมา แล้วมันจะสร้างโมเมนตัมให้ต่อยอดไปได้ยังไงคะ
คือพอเราสะสางงานเก่าสำเร็จใช่ไหมครับ สมองเรามันจะหลั่งสารแห่งความพึงพอใจออกมา มันสร้างความรู้สึกดีๆ และที่สำคัญเลยคือมันเคลียร์พื้นที่ในหัวเราครับทำให้เรามีพลังงาน มีสมาธิไปจัดการงานใหม่ ๆ ได้ดีขึ้น ผลลัพธ์เล็ก ๆ ที่เราทำสำเร็จอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะเริ่มสะสมพลัง เหมือนผลกระทบทบต้น หรือ compounding effect ทำให้เราอยากลงมือทำสิ่งต่อไปมากขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
พอมีแรงส่งแล้วก็ต้องแน่ใจด้วยว่าเรากำลังมุ่งไปในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดที่ว่า ทุ่มเท1ชั่วโมงกับสิ่งที่ขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าจริง ๆ เท่านั้น อันนี้คือการแยกแยะระหว่างงานที่ทำให้ยุ่ง กับงานที่ทำให้เราก้าวหน้าจริง ๆ
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขาเสนอคำถามสำคัญให้เราถามตัวเองเลยนะ ว่าถ้าวันนี้ทำได้สิ่งเดียว ที่จะทำให้พรุ่งนี้ดีขึ้น สิ่งนั้นคืออะไร
คำตอบที่ได้เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เราควรจะโฟกัสในชั่วโมงนั้น งานประเภทนี้ส่วนใหญ่มันจะท้าทายนะ ไม่ค่อยสะดวกสบาย ต้องใช้ความคิดเยอะหน่อย แต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเติบโตครับ แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ในระยะยาวได้เลย
อืม การปกป้องชั่วโมงนี้อย่างเข้มงวดเลย เพื่อทำงานสำคัญจริง ๆ เนี่ย ก็ต้องอาศัยการปฏิเสธสิ่งรบกวนอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากแต่จำเป็นครับ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ หรือ say no กับสิ่งที่ไม่ใช่ลำดับความสำคัญสูงสุดในขณะนั้นเนี่ย เป็นทักษะที่สำคัญมากนะครับ ในการบริหารพลังงานและก็เวลา การวัดผลผลิตที่แท้จริงมันไม่ใช่จำนวนชั่วโมงที่เราทำงานนะ แต่มันคือความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจากงานที่สำคัญที่สุดต่างหากล่ะครับ
ทีนี้มาถึงส่วนที่เหมือนจะยกระดับความเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ คือแนวคิดทำงาน1ชั่วโมง ราวกับว่ามันตัดสินอนาคตทั้งหมดของคุณ โห ฟังดูเหมือนกดดัน แต่เข้าใจว่าเป็นการสร้าง mindset ที่ทรงพลังมาก ๆ เลย
ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อชั่วโมงนั้นเลย จากแค่1ชั่วโมงธรรมดา ให้เป็นชั่วโมงที่สำคัญที่สุด ทัศนคติแบบนี้มันสร้างความเคารพในเวลาทำให้เราทุ่มเทเต็มที่ ตัดสิ่งไม่จำเป็นออกไป แล้วก็ทำงานด้วยความแม่นยำและความเข้มข้นสูงสุด มันไม่ใช่แค่การทำงานให้เร็วขึ้นนะครับ แต่เป็นการทำงานอย่างมีคุณภาพสูงสุด ภายใต้กรอบเวลาที่จำกัดนั้น
แล้วการฝึกทำงานด้วยความเข้มข้นระดับนี้บ่อยๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนแค่ผลงานหรือว่ามันเปลี่ยนตัวเราด้วยคะ
เปลี่ยนทั้งคู่เลยครับ ผลงานน่ะดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง หรือ self trust ว่า เฮ้ย เมื่อถึงเวลาสำคัญนะ เราสามารถดึงศักยภาพสูงสุดของเราออกมาได้จริง ๆ มันสร้างมาตรฐานใหม่ให้ตัวเองครับ แล้วก็เตรียมเราให้พร้อมรับมือกับความท้าทายใหญ่ ๆ ในอนาคต แหล่งข้อมูลเขาชี้เลยว่า ความสำเร็จส่วนใหญ่มักจะมาจากช่วงเวลาสั้นๆ ที่มันเข้มข้นสูงๆ แบบนี้แหละครับ
แต่การทำงานที่เข้มข้นแล้วก็ท้าทายมากๆ มันก็ต้องมีช่วงที่รู้สึกอยากจะถอดใจบ้างล่ะค่ะ แหล่งข้อมูลก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่า ให้ใช้1ชั่วโมงผลักดันตัวเองให้ผ่านช่วงเวลาที่อยากจะเลิก
ใช่ครับ ใช่เลย ทุกคนเจอครับ เอกจุดที่อยากหยุดหรือ quitting point เนี่ย เวลาเจองานยากๆ จิตใจเรามันมักจะบอกให้หนีจากความไม่สบายกายไม่สบายใจ แต่การเติบโตที่แท้จริง มันอยู่อีกฟากหนึ่งของความรู้สึกนั้นเลยครับ การตัดสินใจที่จะอยู่ต่ออีกนิดหนึ่งผลักดันตัวเองให้ผ่านจุดนั้นไปให้ได้เนี่ย คือการฝึกความแข็งแกร่งทางจิตใจ หรือ mental toughness ที่สำคัญมากๆ
เหมือนเป็นการบอกตัวเองว่า ความรู้สึกอยากหยุดมันไม่เท่ากับความจำเป็นต้องหยุดใช่ไหมคะ แล้วพอผ่านจุดนั้นไปได้มันให้อะไรกับเราบ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ มันมักจะนำไปสู่ลมหายใจที่ 2 หรือ second wind คือช่วงที่เรากลับมามีพลัง และก็โฟกัสได้อีกครั้ง ซึ่งคนที่เลิกเร็วไปก่อนน่ะจะไม่มีวันเจอเลย 2 คือมันตอกย้ำว่าคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองน่ะมันสำคัญกว่าความรู้สึกไม่สบายแค่ชั่วขณะนะ และ 3 คือความภาคภูมิใจที่ได้จากการไม่ยอมแพ้ครับ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความท้าทายไปเลย ความยากลำบากมันกลายเป็นเหมือนสัญญาณของการเติบโตไปซะงั้น
ฟังดูเป็นกระบวนการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอเราแกร่งขึ้นแล้ว จะทำให้การเติบโตนี้มันยั่งยืนต่อไปได้ยังไง แหล่งข้อมูลแนะนำว่าให้ใช้1ชั่วโมง แก้ไขจุดอ่อน1อย่างในชีวิต
ครับ จุดนี้สำคัญมากเลย เพราะเรามักจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับจุดอ่อนของตัวเองนะ การซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วระบุจุดอ่อนให้ชัดเจนไปเลย เช่น ขาดวินัย สื่อสารไม่ดี จัดการเวลาไม่ได้ อะไรก็ว่าไป แล้วแบ่งการแก้ไขออกมาเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่เราพอจะทำได้ใน1ชั่วโมง อย่างเช่นฝึกพูดหน้ากระจก วางแผนสำหรับสัปดาห์หน้า หรือเรียนรู้ทักษะย่อยๆ อะไรบางอย่าง มันทำให้เรื่องที่ดูใหญ่โตน่ากลัว กลายเป็นสิ่งที่เริ่มได้ทันทีครับ
การเผชิญหน้ากับจุดอ่อนแบบนี้ มันช่วยเปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆ ให้เป็นการยอมรับแล้วก็ลงมือปรับปรุงได้เลยใช่ไหมคะ
ปัญหานั้นๆ แล้วความรู้สึกไม่สบายตัวขณะที่เรากำลังทำงานกับจุดอ่อนเนี่ยแหละครับ คือหลักฐานเลยว่าเรากำลังเติบโต การแก้ไขจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันมักจะส่งผลดีเป็นลูกโซ่ไปยังด้านอื่น ๆ ด้วยนะ เหมือนเราซ่อมฐานรากที่ร้าว แล้วบ้านทั้งหลังมันก็แข็งแรงขึ้น การที่เราละเลยจุดอ่อน มันจะไปจำกัดศักยภาพโดยรวมของเราครับ แม้ว่าเราจะมีจุดแข็งอื่น ๆ ก็ตาม
แล้วเราจะแน่ใจได้ยังไงอะคะว่าสิ่งที่เราทำใน1ชั่วโมงนั้นน่ะ มันสร้างผลลัพธ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำทำไปให้มันครบชั่วโมง
นั่นก็นำมาสู่แนวคิดมอบ1ชั่วโมงทุกวันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่คุณสัมผัสได้ครับ หรือ building results you can feel คือเราต้องเปลี่ยนจากการแค่ยุ่งไปเป็นการสร้างผลลัพธ์ที่มันวัดผลได้ สังเกตเห็นได้ หรือว่าส่งผลกระทบจริง ๆ ต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับชั่วโมงนั้นไปเลย เช่น เขียนโค้ดฟีเจอร์นี้ให้เสร็จ ฝึกเทคนิคนี้ให้ได้ 10 ครั้ง แก้ปัญหานี้ให้มันจบไปเลย แล้วก็ทำงานด้วยความเข้มข้น เพื่อให้เกิดผลกระทบนั้นจริง ๆ ครับ
การที่เราเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ มันช่วยเรื่องแรงจูงใจยังไงบ้างคะ
มันสร้างหลักฐานครับ ที่เปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความเชื่อมั่น เมื่อเราเห็นว่า เฮ้ย สิ่งที่เราทำมันเกิดผลจริง ๆ นะ เราก็จะยิ่งมีกำลังใจอยากทำต่อไป แต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับไองานที่ดูเหมือนมีประสิทธิผล แต่จริง ๆ แล้วมันไม่สร้างผลลัพธ์ที่แท้จริง เช่น การเข้าประชุมที่ไม่จำเป็น หรือการตอบอีเมลที่ไม่สำคัญอะไรแบบเนี้ยต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่กิจกรรมที่เราทำ
สุดท้ายแล้วเพื่อให้โมเมนตัมนี้มันต่อเนื่องไปไม่หยุดเลย แหล่งข้อมูลเสนอแนวคิด ใช้ 1 ชั่วโมงสร้างความก้าวหน้าที่คุณไม่อาจเมินเฉยได้ในวันพรุ่งนี้ อันนี้ฟังดูทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ progress you can't ignore tomorrow.
ใช่ครับ มันคือการตั้งใจทำงานในวันนี้ ให้เกิดความคืบหน้าที่มีน้ำหนัก แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจน จนกระทั่งเมื่อเราตื่นมาพรุ่งนี้ เราจะรู้สึกถึงแรงผลักดันที่ต้องทำต่อทันทีเลย มันต่างจากการทำงานเล็กๆ น้อยๆ ที่พอข้ามวันไป เราก็ลืมไปแล้ว มันเป็นการสร้างสายโซ่แห่งความก้าวหน้า หรือ chain of progress ครับ ที่แต่ละวันมันต่อยอดจากวันก่อนหน้า สร้างจังหวะหรือริทึมของความสำเร็จขึ้นมา
เหมือนเป็นการทิ้งเชื้อไฟเอาไว้สำหรับวันต่อไป ให้เรากลับมาจุดติดได้ง่ายขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลย บางทีการหยุดงานตอนที่มันยังกำลังเดินเครื่องอยู่ หรือ in motion ในส่วนที่สำคัญสำคัญเนี่ย ก็ช่วยให้วันรุ่งขึ้น เรากลับมาทำต่อได้เร็วขึ้นนะ เพราะไม่ต้องมาเริ่มสตาร์ทความคิดใหม่ทั้งหมด มันคือการคิดถึงคุณค่าระยะยาวครับ แล้วก็การสร้างโมเมนตัมอย่างมีกลยุทธ์
ฟังทั้งหมดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่าการทุ่มเทอย่างมีสติ มีเป้าหมายแค่วันละ1ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคจัดการเวลาธรรมดาธรรมดา แต่มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ผ่านการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ ค่ะ
ครับ และข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ลองพิจารณาดูนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ภายนอกที่เราสร้างขึ้นมา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวตนหรือ identity ของเราเอง จากคนที่เคยหลีกเลี่ยง กลายเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้า จากคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เป็นคนที่ทำจนเสร็จ จากคนที่แค่ยุ่งยุ่งๆไปวันๆเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์จริง ๆ การเปลี่ยนแปลงภายในนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังและก็ยั่งยืนที่สุดของการฝึกฝนตามแนวคิดนี้เลยก็เป็นได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการพูดคุยสำรวจแนวคิดดี ๆ ในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ